สวัสดีครับ วันนี้เป็นงานติดตั้ง แอร์ tcl นะครับ วันนี้เป็น tcl T-Pro นะครับ ดับเบิลยู ดี ดับเบิลยู ดี สองห้า นะครับ เป็น แอร์ ขนาดประมาณ สองหมื่นสี่พัน นะครับ เป็น T-Pro WiFi นะครับ เป็น Smart Inverter นะครับ ใช้มือถือนะครับ สั่งงานได้นะครับ ผ่านแอปนะฮะ ตัวนี้วันนี้ติดสองชุดนะครับ เป็นห้องขนาดประมาณนี้นะครับ น่าจะเหลือๆนะครับ แต่กรณีมีวันนี้เป็นห้องคอมพิวเตอร์นะครับ มันจะร้อนนะครับ ก็ติดประมาณนี้ก็น่าจะมีเผื่อไว้นะครับ โอเคอยู่นะครับ เพราะว่าข้างในนี่ก็จะมีอุณหภูมิจากตัวเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ต้องติดเผื่อไว้นะฮะ วันนี้ติดยากนะครับ ต้องมาติดตรงคานนะครับ แล้วก็ไม่มีที่เจาะทะลุออกไปได้นะครับ ต้องใช้วิธีการเดินท่อนะอ้อมมาทะลุลงข้างล่างนะครับ ส่วนออกมาตรงนี้ก็ติดคานนะครับ ต้องทะลุด้านล่างนะฮะ แล้วก็จะโผล่ขึ้นมาแบบนี้นะฮะ ก็จะวันนี้จะมีลักษณะการติดที่ยุ่งยากนะครับ ไม่ไม่ง่ายนะครับ วันนี้ยุ่งยากมากเลยนะครับ วันนี้มาดูขั้นตอนการติดตั้งกันนะฮะ ว่าจะแก้ปัญหายังไงนะครับ ตรงข้างนอกก็ไม่มีที่แขวนนะครับ คงต้องใช้แขวนลักษณะนั้นนะครับ แขวนติดเสานะครับ แล้วก็ท่อต้องอ้อมเสาไปอีกนะครับ ไม่รู้ว่าท่อที่เขาให้มาจะพอไหมนะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการติดตั้งกันนะครับ วันนี้เตรียมอุปกรณ์มาเยอะเลยครับ วันนี้งานยากนะครับ วันนี้มีชุดชุดเชื่อมนะครับ ชุดตัดนะครับตอนนี้เปิดออกมานะครับ ฟอยล์ร้อน จะมีอุปกรณ์มาให้นะฮะ น่าจะครบนะครับ จะมีอินซูอุดนะครับ มีเทปพัน มีท่อน้ำทิ้ง มีท่อทองแดงนะครับ สองขนาดสองม้วน เป็นสี่หุนกับสองหุนฮะ เดี๋ยวผมจะวัดขนาด วัดขนาดระยะนะครับ เพราะว่าจะต้องไปทำ ขาแขวนแบบพิเศษนะครับ ขาแขวนแบบสำเร็จรูปมาใช้งานไม่ได้นะฮะ มาร์กไว้ตรงนี้นะครับ เอา เอา พัตเตอร์ เดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ ในคอยล์เย็นกันนะ วางพื้นวางพื้น เดี๋ยวขอ นี่อุปกรณ์คอยล์เย็นก็ครบนะครับมีสายลิงก์ระหว่าง คอยล์ร้อนไปหาคอยล์เย็นนะฮะแต่อันนี้เป็นสายน่าจะเป็นสายเมนนะ ก็ออกมาข้างนอกคอยล์ร้อนนะฮะ แล้วก็อุปกรณ์อย่างอื่นก็ มีปกตินะครับมีรีโมทมี ถ่านมีใบรับประกันนะฮะ ตัวนี้เป็น ฟองน้ำหุ้มท่อนะฮะ ก็จะไปหุ้มตรง เวลาเราต่อท่อนะครับ ตัวนี้เป็น ได้ ประหยัดไฟหนึ่งดาวนะครับเป็น tcl รุ่นนี้นะครับ อินเวอร์เตอร์ ตัวนี้เป็นรุ่น T-Pro นะครับได้หนึ่งดาว T-Pro Wi-Fi นะฮะ ดับเบิลยู ดี สองห้า วันนี้ขาแขวนเป็นขาแขวนเชื่อมแล้วนะครับ เพราะว่าหน้างานมันไม่ได้นะครับ
อุ้ย โอเค
แต่วันนี้ก็จะเป็น แอร์ สองหมื่นห้าพัน นะครับแต่น้ำหนักไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะครับเป็นอินเวอร์เตอร์รุ่นใหม่นะ
ไม่สี ไหน
ออกไปทางนี้กัน โอเค ได้ละ
เฮ้ย ไหนกันนะ
อืมประมาณเนี้ย โอ้เอาไฟมาไง
ตั้งท้องได้เสียบมาก้า
เออมันต้องเปิดมันนั่น เอาเสียบปลั๊กปุ่นมาอย่างเดียว ปลั๊กเฮาปุ่น ตอนนี้เราต้อง ที่ดูแล้วนะครับมันต้องติดพอดมาใกล้ๆกับคานนะครับ โอเค
หนึ่งดอก
เดี๋ยวจะได้ลอง ของใหม่ อีกหน่อยได้ก่อน
ลงขึ้นไปครับ
ขยับด้านโน้นอีกหน่อยมาอีกหน่อย
จะชิดแล้วนะ
จะชิดอะไรกัน
เออ
ถึงวัดวัดหรือยัง
แล้ว
เออ
ยี่สิบกว่า
ขึ้นอีกนิดก็ได้
ไปเลยไปอยู่บันไดพุ่น
อืม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
สูงพอได้นะนี่
อยู่ระวังนี่นะ เอ้ยเอาไม่ใหญ่ ปันปันที่แรกเหรอ ปันที่เตียง มีดกะมีดคัตเตอร์ล็อก
ตอนนี้เราจะมาต่อสายก่อนนะครับ ไฟมันเข้าคอยร้อนรุ่นนี้นะ
ก็ยังอย่างนั้นเรื่อยๆอ่ะ
ถือไว้หน่อย เดี๋ยวกลัวมันร่วง มันอย่าไปดราม่ากับการจับประแจของผมนะ บางทีมันกลับด้านบ้าง มัน เอาสะดวกว่าแล้วมันไม่ได้ ใช้แรงอะไรเยอะขนาดนั้น หลายอาจารย์หลายท่านมาบอกว่า จับประแจเลื่อนผิดด้าน ผมเอาง่ายว่านะครับ รู้อยู่ แต่ผมไม่ทำ มันทำไม่ได้ บางทีมันพื้นที่มันไม่ได้ อย่างเงี้ยมันไม่ได้เราก็ต้องกลับ เพื่อความสะดวกในการทำงาน โอเค ได้ละ บางทีหน้างานมัน ทำไม่ได้ก็ทำได้ทุกท่า อย่าให้มันเป็น รอยรั่วช่องอากาศ หรือน้ำแข็งจะเกาะครับ อันนี้เก็บสาย ไว้ข้างบนนะครับ เดี๋ยว ท่อต้องอยู่ข้างล่าง ท่อน้ำ สายต้องอยู่ข้างบน
มันจะโดน
เกี่ยวเดี๋ยวมันร่วง
อันนี้มันมีตัวยันตัวนี้ ตัวอยู่ไหน
รุ่นนี้จะมี ขา ดันเอาไว้นะครับให้พื้นมันตรงนี้นะครับจะมีขาดันไว้นะครับ พัตเตอร์มาหน่อย
มันเตยข้างบนเนี่ย
ข้างล่าง หยิบให้หน่อย
วางอยู่ตรงนั้นอีกอะ
อยู่ข้างหลัง
สีเหลืองนะ
อืม ไอ้สีเหลืองอยู่ตรงนี้ อ้าวไป สปริงมา มาได้แล้วครับ ตอนนี้เราจะ
อุ้ยอุ้ยมันเลยออกไปทางโน้นอ่ะเดี๋ยวก่อนจะย้อนกลับมาเหมือนกัน งอไปเลย
ได้ยังได้แล้วเนาะ
อืม
ได้แล้วเดี๋ยว
ข้างนอกต่อ
ยากจริงๆ
ไปจะโดน เนี่ยเป็นพลาสติกแล้วเนี่ยมันจะลอกแล้ว มันจะร่วงลงมาข้างบน
วันนี้งานไม่หมูเลยนะครับโอ้โหติดตั้งยากมาก งานติดตั้งยากมากเลยวันนี้ มา ขอหัวหน่อย ขอแฟหน่อย แฟอยู่ไหนนี่ แฟใส่เข้าไป ยังไม่ได้อันนี้เลย ยังไม่ได้เดินสายไฟเลย ว่ายังไม่ได้เดินสายไฟเลย
พ่ออยู่ข้างใน
อยู่นี่แหละ เราพลิกแพลงได้ตลอดโอ้ ใส่เข้าไป ถ้าเราตัดคงเป็นเรื่องยาว คนเรามันลืมกันได้เอา ใส่เข้าไป โอเค ได้แล้ว อย่าแตกอย่าแตก อืม อะไร
โอ้ มาเดินสายไฟ
อืม นี่อะไรก็
อยู่บ้าน
แล้วกัน
ฮะ
เบล แว็กสักสามสิบนาที ครับตอนนี้ เปิดทดลองเครื่องแล้วนะครับ นี่ตอนนี้ก็เย็นฉ่ำแล้วนะครับ เปิดแป๊บเดียวนะครับ ก็เปิดทั้งสองเครื่องครับ ก็เหลือๆนะฮะ สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นสี่พัน บี ที ยู นะครับ กับห้องขนาดนี้นะครับ ห้องขนาดเท่าไหร่นะ
เจ็ดคูณแปด
เจ็ดแปดสี่สิบแปดนะครับสี่สิบแปดตาราง ก็ ถ้าเกิด เปิดมีการใช้งานจริงนะครับ ก็อาจจะ พอดีนะครับเพราะว่า คอมพิวเตอร์ส่วนใหญ่นะครับเวลาเปิดมันจะ มีความร้อนนะครับ
แล้วก็นักเรียนเยอะ
แล้วก็ความร้อนจากตัวคนอีกนะครับ ก็งานติดตั้งก็ประมาณนี้นะครับ ตรงนั้นนะครับตรง งอโค้งตรงนั้นนะครับ มัน อุปกรณ์ท่อ รางครอบท่อเนี่ยนะครับมันใส่ไม่ได้แล้วนะครับต้องดัดแปลงแบบนั้นแล้วครับ แต่ตรงปลายอุดหมดแล้วนะครับใช้ อินซูอุดหมดแล้ว นะครับ ด้านนอกก็จะเป็น ติดตั้งแบบนี้นะครับ โดยการ เดินท่อหลบลงข้างล่างนะครับแล้วก็หลบคานตรงนี้นะครับ แล้วก็ โผล่ขึ้นมาข้างล่างตรงนี้นะครับ ต้องรื้อหลังคานะ รื้อกระเบื้องออก ประมาณนี้นะครับ ก็งานก็อาจจะช้าหน่อยนะครับ วันนี้งานยากนะครับ ก็เดิน ตัวนี้เดิน สายเมนมานะครับ มาเข้าแล้วก็เดินมาตาม ราง ท่อนะครับ แล้วโผล่ข้างนอกนะครับ ก็งานติดตั้งก็ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ หลายท่านชอบคลิปก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ